ต่อมา เราต้องมองลักษณะของสมัยก่อนก่อนนะครับ ก่อนที่จะไล่เรียงมาถึงปัจจุบันนะ คือเมื่อก่อนเนี่ยการที่มีสิ่งปลูกสร้างเนี่ยก็ล้วนแล้วจะเป็นพื้นที่ที่เป็นบ้านชั้นเดียวดังนั้นเนี่ยห้องน้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ก็จะอยู่บริเวณที่อยู่บนที่นอกบ้านเลย หรืออยู่จุดต่ำสุดของบ้านอยู่แล้ว เรื่องของการระบายน้ำต่างๆ ให้เรามองเป็นพื้นที่ชั้นเดียวบ้านชั้นเดียวก่อนนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมีการก่อสร้างบ้านเป็น 2 ชั้น 3 ชั้น หรือว่าอยู่คอนโดมิเนียมนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลักษณะในปัจจุบันนะ แต่ต้องมองภาพก่อนว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามองว่าห้องน้ำเนี่ย ที่บอกว่าควรจะมีเขาเรียกว่าระดับต่ำที่สุดของบ้านเนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยต้องมีแหละครับมีเรื่องของน้ำต่างๆ มีเรื่องสิ่งสกปรกต่างๆ การที่จะระบายน้ำหรือสิ่งสกปรกต่างๆ ออกไปนอกพื้นที่ของบ้านเนี่ย ห้องน้ำก็ควรจะอยู่ในจุดที่มีระดับต่ำที่สุดของบ้าน โดยเฉพาะถ้าเป็นบ้านชั้นเดียว อันนี้คือที่มาที่ไปก่อนนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็สอดคล้องกับอะไรครับ มันสอดคล้องกับคำพูดที่ว่าพลังงานชี่เองเนี่ยเขาก็จะมีการไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำจึงจะมีการเรียกว่ามีการเคลื่อนตัว ค่อยๆ เคลื่อนตัว เพื่อให้มีการหมุนเวียนของพลังงาน โดยรอบภายในบ้านของเรา คราวนี้เนี่ยพอมาถึงจุดที่เรียกว่าต่ำสุดของบ้านแล้ว ในกรณีที่ไปเจอห้องครัวหรือห้องอื่นๆ ที่มีระดับที่ต่ำพลังงานชี่นั้นเนี่ยเขาก็ยังคงเป็นพลังงานชี่ที่เป็นพลังงานดีอยู่ ในทางกลับกันถ้าพลังงานชี่เนี่ยนะครับเข้ามาภายในบ้านเราแล้ว จุดต่ำสุดภายในบ้านของเรากลายเป็นห้องน้ำนะกลายเป็นห้องน้ำพลังงานชี่นี้ก็เป็นไงครับ ก็จะหยุดสะสมตัวอยู่ที่ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยพอไปเจอกับเขาเรียกว่าสิ่งสกปรกต่างๆนะเรียกว่าเป็นแบบน้ำที่เป็นน้ำเสีย พลังงานชี่นี้ก็จะเป็นพลังงานชี่ที่เป็นชี่ที่ปนเปื้อนหรือว่าชี่ร้ายติดตามไปด้วย อันนี้คือหลักการก่อนว่า ทำไมห้องน้ำเขาจึงอยู่ในจุดต่ำสุด แล้วเขาให้ความสำคัญเนื่องจากพลังงานชี่เนี่ยเขาไหลเวียนจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ